ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ข้าพเจ้า นางสาวกัญญารัตน์ คิรินทร์ ข้าราชการครูวิชาเอกสังคมศึกษา โรงเรียนอนุบาลมวกเหล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 2 ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้า นางสาวกัญญารัตน์ คิรินทร์ เกิดเมื่อวันที่ 28 เมษายน พุทธศักราช 2534 ปัจจุบันอายุ 31 ปี ภูมิลำเนา อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษา โรงเรียนบ้านเมืองตะกู อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษา โรงเรียนมัธยมด่านขุนทด อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา คณะครุศาสตร์ วิชาเอกสังคมศึกษา ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนอนุบาลมวกเหล็ก เมื่อวันที่ 9 มกราคม พุทธศักราช 2563 งานที่ได้รับมอบหมาย การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน 1. ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1/4 2. ปฏิบัติการสอนในรายวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ สังคมศึกษา ประวัติศาสตร์ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี การงานอาชีพ หน้าที่พลเมือง ศิลปะ แนะแนว ชุมนุม และลูกเสือ ให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1/4 งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย 1. งานอนามัยโรงเรียน 2. งานประชาสัมพันธ์โรงเรียน 3. ครูเวรประจำวันจันทร์และวันพฤหัสบดี 4. ปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมาย องค์ประกอบที่ 1 การประเมินผลการปฏิบัติตน 1. วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้ามีวินัยและรักษากฎระเบียบรวมถึงข้อตกลงของโรงเรียน ไม่เคยขาดราชการ แต่งกายเรียบร้อย ถูกต้องตามระเบียบข้าราชการ รวมทั้งปฏิบัติตนเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี ช่วยเหลือเกื้อกูล ปฏิบัติตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาที่สั่งในหน้าที่โดยชอบด้วยกฎหมาย 2. คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม คุณธรรมที่ยึดถือคือ สังคหวัตถุสี่ ปฏิบัติตนตามบทบาทหน้าที่ของข้าราชการครูในฐานะเป็นพลเมืองที่ดี ยึดมั่นในหลักคุณธรรมศีลธรรมพระพุทธศาสนา ในการช่วยเหลือผู้อื่น รวมทั้งมีจิตสาธารณะ คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน รักษาและเมตตาต่อศิษย์ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสาธารณะ และเสียสละต่อส่วนรวม 3. จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามแนวทางจรรยาบรรณวิชาชีพครู ที่กำหนดให้ผู้ประกอบวิชาชีพปฏิบัติอย่างถูกต้องเพื่อผดุงเกียรติและสถานะของวิชาชีพ 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้ายึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต โดยการกระทำแต่ความดีทั้งกาย วาจา และใจ พร้อมทั้งปลูกฝังและส่งเสริมความพอใจให้กับนักเรียน ให้เห็นคุณค่าและความสำเร็จของความพอเพียง โดยสอดแทรกในการเรียนการสอนทุกรายวิชา 5. จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนในบทบาทหน้าที่วิชาชีพครู มีความประพฤติดี ครูดีต้องมีสี่เต็ม เต็มหมายถึง มีจิตใจทุ่มเทเข้าใจศิษย์เต็มที่ คือ 1. สอนให้เต็มหลักสูตร 2. สอนให้เต็มเวลา 3. สอนด้วยความเต็มใจ และ 4. สอนเต็มความสามารถ 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนโดยตระหนักถึงบทบาทและหน้าที่ของครู ในการปฏิบัติงานด้วยความจริงใจ มีความรับผิดชอบ ทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ และมีความศรัทธาในวิชาชีพของตนเอง องค์ประกอบที่ 2 การประเมินผลการปฏิบัติงาน 1. การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้จัดกระบวนการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการศึกษามาตรฐานการเรียนรู้ วิเคราะห์หลักสูตร ในแต่ละรายวิชาที่ทำการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้จัดทำแผนการเรียนรู้แบบมุ่งเน้นสมรรถนะครอบคลุมทุกด้าน และจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยมีการวัดผลที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ 2. การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดสภาพและรักษาสิ่งแวดล้อมของห้องเรียน เพื่อเอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน ตั้งกฎกติกา เวรประจำวัน และตรวจตราความเรียบร้อยเครื่องแต่งกายของนักเรียนในชั้นเรียน 3. การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าเป็นผู้ที่หมั่นศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม เพื่อให้รู้เท่าทันผู้อื่น และรู้เท่าทันโลก มีความประพฤติการแสดงออกทางวาจาและอารมณ์ที่เหมาะสม มีจิตใจที่เข้มแข็ง มีความกระตือรือร้น มีความมุมานะอุตสาหะ ทุ่มเทให้กับการทำงาน เข้าร่วมการอบรมความรู้เกี่ยวกับการเรียนการสอนอยู่สม่ำเสมอ 4. การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าทำงานร่วมกับผู้อื่น โดยมีระบบบริหารหรือจัดการทำงานเป็นทีมที่ดี เป็นสมาชิกที่มีคุณภาพ มีความสามารถในการทำงาน มีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเอง มีผู้นำทีมที่มีประสิทธิภาพ มีภาวะผู้นำที่ดี 5. งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาอย่างเต็มความสามารถ อุทิศเวลาของตนให้แก่ราชการ สุภาพเรียบร้อย และรักษาความสามัคคีระหว่างเพื่อนร่วมงาน ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในหน้าที่ราชการ 6. การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าใช้สื่อในการจัดการเรียนการสอนเพื่อถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้เรียน ประยุกต์นำคอมพิวเตอร์มาช่วยในการเรียนการสอน มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยอาศัยแหล่งเรียนรู้จากสถานศึกษา จัดทำสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อช่วยในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับนักเรียน ขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ได้รับชมการนำเสนอ การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มในตำแหน่งครูผู้ช่วยของนางสาวกัญญารัตน์ คิรินทร์ ขอขอบพระคุณค่ะ